ัโหลสวัสด um ีมื o ้อนี้พามาชมวิวทะเลหมอกเมืองยอดโอแข็งคงสลีเนอเลยหนาวเลยหนาวหนาวโคตร เบิ่งงในยากได้แบบสร้างรถไฟมาทั่วประเทศแล้วเนี่นี่ก็มีน้อยๆมือในหินกับเจ้าทายอยู่นี้เนาะเจ้าทายอยู่ติ๊กต็อกฮัลรามาละมาลองเบิง่งมานอนอยู่นี่นอนอยู่เดินฟางนะลองเบืองยากหินเนาะ คือว่างามดีก็ได้เห็นสมใจนะ,จ,ะจักกัน เลยมากกับดไล่ให้นี่ยเด้อติดตามแน่เลยเข้ามาไม่ก็ได้เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปลุยลุยได้เมืนน้อนี้จะมีทางเข้าอยู่ไปนี่ประมาณ5กิโลมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปขตาว่าทางยากค่านบ่เคยเข้าไปจากเพื่อส้ำอยคิดว่ากะคือสิยากแหละเพราะวันนี้มันก็นอยุทึงภผู้สูงแล้วมันได้เลี้ยวทางแดงเข้าไปอีกต้องไปรุนตํากัน รับไปก้อนมาเลย่าตอนนี้เขาก็ลงมาทอดปลาทางเข้าเนะลงมาจากบอสชมวิวเมื่อกี้เนี่ยลงมาได้ประมาณสามกิโลจะมีทางแงกเข้ามาโบเหงได้จอดท่านคนจีนมาครับเอาแต่ปเบิ่งทางก่อนเขาว่าเขาวารถ รถล,ลากมันจะไปได้ประมาณกิโลายแล้วมันจะไป,ปะได้แล้วนะขอจะให้พาเอาไปเบ่งบอนอันเชีเ้ยวรถนะสิเลี้ยวรถอยู่ไหนนะไปสปั่มไปได้ขพราจ,จกมันยางไกลหลายมันก็นมันบ่อยากไหวเนาะเสียเวลาเนาะสักษา่านี่เด้อ ระวังที่ถ้าขอเจียบน้ำนะเพื่อนทุหท่แถวนี้มันจะบบมีเันหานเข้าหานน้ำเลยต้องได้เตรียมเอามาเองอ่ะดจะพาเข้าไปคี่จะได้ เมืองยอดโอไปเมืองบุญใต้แข่งพงสลีกระจบ335ส้ันนี้อ่าคลิปนี้ชิได้จบที่นี่เด้อมากกดไลค์เด้อติดใจกับเซฟไปไปก่อน